หมดอยาก อ๋อนี่ปราบการ์ตูนนี้ มึงเล่ตอนนี้ งบล่วงนะตีก็ให้มัน มึงคิดเล่ตะ ว่างที่งบประมาณเป็นดินของการละ5 ล้านหมู่บ้านละจ้องแท้นี่มาตึงมือพี่น้องประชาชน มึงเล่ประชาชนได้กินดินน้ำรวมมาจากถอ หรือที่ไอ้ก๊อกที่มันเปิดน้ำไปอยู่ในปากเคยแม็ก อันนี้จะไม่ที่มีนักการเมือง ตอนนี้นักการเมืองไม่แล้วระดับจ้อระดับจ้อวอระดับนู่ไม่มีแล้ว ไอ้ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวราชการ เสียเจ็บปวดเลยเด้อ เจ็บปวดเลย จริงใจเองเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน นู่หลายคนจะตามก็จะคุยกันว่าปลือ ว่านัวก็คุยกันคนแต่ละประเทศก็คุยกัน ก็คุยกับพระเจ้า เคยคุยกับพระเจ้า ประเทศประมาณคนประมาณตามพระเจ้า ใช่ใจราชเจ้าประมาณตามพระเจ้าพระเจ้าที่เคารพ ประเทศพม่าเมื่อไรจะเป็นประชาธิปไตยนะครับท่านพระเจ้า อ๋อคนประมาณตามพระเจ้า พระเจ้าว่าปรืออ๋อ สำหรับประเทศพม่าของยูเนี่ยนะ จะต้องใช้เวลาอีก20 ปีถึงจะเป็นประชาธิปไตย อ๋อพระเจ้าว่าบอกตอบคนพม่าปนั้น ปันปลืมพม่ายังไม่เป็นประชาธิปไตยเลยทหารยังมีบทบาทอยู่ องซานซูจีชนะการเลือกตั้งก็จริงไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้ อ๋ออีก20 ปีพระเจ้าบอก20 ปีพม่าถึงจะเป็นประชาธิปไตย อ๋อ แล้วคนพม่าว่าปรือว่าถ้า20 ปีพวกฉันก็ตายเสียก่อนแล้ว อ๋อแกแล้วแก ตึงทีนี้คนเวียดนามคนจาราคนเวียดนามลาว ตามพระเจ้าลาวคนจาราคนเวียดนามตามพระเจ้า ประเทศเวียดนามของเจ้ากับผมเนี่ยเมื่อไรจะเป็นประชาธิปไตยล่ะครับพระเจ้า พระเจ้าว่าพระเจ้าก็ตอบคนเวียดนามแล้วเจ้าจาราเวียดนามแล้วบอกโอ้ประเทศเวียดนามตอนนี้เป็นระบบสังคมนิยม รัฐมีอำนาจค่อนข้างจะเด็ดขาดประชาชนไม่ค่อยมีจะมีสิทธิเสรีภาพสักเท่าไหร่ จะต้องใช้เวลาอีก30 ปีเวียดนามจึงจะเป็นประชาธิปไตย โอ้พระเจ้าตอบใจจาราเจ้าเวียดนามเหรอ พอพระเจ้าตอบปนั้นใจเจ้าจาราร้องไห้เลย ร้องเฉยร้องเลยบอกว่านี่เขาอยู่อายุไม่ถึงเลยนี่ก็80 80แต่อีก30 ปีเนี่ยไม่รอยว่า เขาตายเสียก่อนก็ไม่เห็นประชาธิปไตยในประเทศเวียดนามร้องไห้ทันที อ๋อ อันนั้นประชาธิปไตยพม่ากับเวียดนามเหรอ และประเทศไทยคนชายชราไม่ตามมังมีเหมือนกันเลย เขาไปตามเหมือนกันถึงเวลาตึงกิ้วชายชราก็ประจักษ์ประเทศไทยไปตามพระเจ้า บอกพระเจ้าที่เคารพ พวกผมอยากทราบว่าเมื่อไร ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจะหมดไปจากประเทศไทยเสียทีนะครับพระเจ้า ใช่จะราคนไทยตามพระเจ้าโอ้ ตามพระเจ้า พอตามพระเจ้าปนั้นพระเจ้ารองตันเต ว้าปลื้อที่พระเจ้ารองหรอ คนแก่พม่าตามพระเจ้าพอตอบเสร็จคนแก่รองคนแก่เวียดนามตามพระเจ้าปั๊บพอพระเจ้าตอบคนแก่รอง อันนี้คนแก่ไทยตามพระเจ้า พอตามเสร็จพระเจ้ารอง ปรือที่พระเจ้ารอง นั่นเนี่ยว่าคนแก่คนไทยเจ้าใจราคนไทยตามพระเจ้า เมื่อไรประเทศไทยจะปลอดจากการทุจริตคอร์รัปชัน พอตามเสร็จพระเจ้ารองตันตีรองงือเลย พระเจ้าไม่รองรถเครื่อง พระเจ้าบนวัดนู่นเลย กูเลย ประเทศไทยจะปลอดจากทุจริตคอร์รัปชันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราก็อยู่ไม่ถึงเหมือนกัน ว้า พระเจ้าว่าปนั้น แปลว่าพระเจ้าตายก่อนเลยประเทศไทยยังมีทุจริตอยู่เลย อันเดียว นี่ในปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยอังกฤษเลย นี่ก็